สวัสดีครับผมบ่าวทัศน์เมืองสุรินทร์ครับพี่น้องมื้อนี้สิพามากับข้าวเมนูครับมื้อนี้ก็สิเป็น นี่ครับน้ำพริกอ่องวัตถุดิบมันกับกะสิมีเนื้อหมู มะเขือเทศพริกแห้งแล้วก็หอมแดงแล้วก็น้ำตาลนะครับเนาะเน้นผงนัวพี่น้อง โอเคเดี๋ยวบ่าวทัศน์สิพามาตำพี่น้องตำน้ำพริกอ่องกินข้าวนำกันมื้อนี้ครับสิพาอยู่พากินนำกัน บ่ได้ไปกินข้าวกันเตรียมห่อข้าวห่อน้ำมากินพร้อมบ่าวทัศน์เด้อครับเด้อ เริ่มเลยครับพี่น้อง กระสิบนี่แหละครับวัตถุดิบมันก็มีสำนีบ่หลายบ่ยากครับน้ำพริกอ่องครับเป็นอาหารทางเหนือเนาะครับเนาะบ่แม่นอาหารทางอีสานปานใดครับ มาถ่ายกันเรียนรู้มากันนะครับ โอเคบ่าวทัศน์ใส่พริกพี่น้อง พริกลงไปก่อนเลยพริกกระเทียมเนาะครับเนาะพริกกระเทียม มาพี่น้องมื้อนี้อาหารเหนือน้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไรน้ำพริกทางเหนือครับน้ำพริกอ่องพี่น้อง สิออกมารูปแบบใดรอดูเด้อพี่น้องเด้อรอชมพี่น้อง สีสันสีสันโอเค ตำพริกก่อนพี่น้องตำพริกก่อนจะข้าว โอเคครับตำพริกกระเทียมแหลกจักหน่อยครับบ่ทัดกะทิใส่หอมแดงครับ นี่ครับ หอมแดงปอกไปเรียบร้อยเนาะครับเนาะใส่หอมแดงเนาะ สูตรบ่ทัดครับน้ำพริกอ่องวันนี้ ใส่ไปหลายๆจักหน่อยนึงพี่น้อง หอมแดงกับสิตำหอมแดงต่อเนาะครับเนาะให้มันละเอียดให้มันได้เข้ากันครับพริกกับกระเทียมพี่น้อง ครับผมตอนนี้ก็ตำพริกตำกระเทียมตำหอมแดงครับพี่น้องเริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง เริ่มแหลกจักหน่อยแล้วครับ ตำให้ละเอียดนิดนิดหนึ่งนะครับเนาะ ก็จะบะทัดก็จะนี่ครับ นี่ตัวหลักของเราครับคือหมูครับหมูสับเนาะ มาถัดใส่ลงไปเลยครับเอาไปคลุกกันกับไปคนใส่กันเนาะครับเนาะ ใส่หมูลงไปเลยพี่น้องใส่หมูลงไปก็สิบ่ทัดก็สิคลุกใส่กันเนาะครับเนาะเหยาะๆใส่กันจักหน่อยเนาะให้มันเข้ากับพริกกับกระเทียมที่บ่ทัดตำไว้ครับผม มันเข้ากันจักหน่อยนึง เข้ากับเครื่องเนาะครับ สักหน่อยนึง โอเค ต่อไป ก็จะเป็นมะเขือเทศครับพี่น้องนี่ มะเขือเทศบ่ทัดเตรียมไว้ นี่ครับมะเขือเทศ ซอยใส่เลยครับพี่น้อง สูตรน้ำพริกอ่องของบ่าวทัดครับ นี่ ใส่เยอะๆเลยใส่หลายๆพี่น้องแซ่บๆ นี่ นี่ครับอ๋อโอเค3หน่วยพอ บ่าวทัศน์ก็สิคลุกเข้ากันอีกครับ ตำใส่กันครับบ่ต้องตำละเอียดปานใดครับพี่น้องพอแต่มันเข้ากันเนาะครับเนาะเข้าเครื่อง นี่ครับ ให้หมูกับพริกกระเทียมที่บ่าวทัศน์ตำไว้ พอครับ ต่อไปสิปรุงเครื่องพี่น้อง น้ำตาลปี๊บพี่น้องน้ำตาลปี๊บนี่ครับใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยนึงเนาะครับเนาะ ใส่หลายบ่ได้สิหวานพี่น้อง โอเค อีก ใส่จักหน่อยนึงพอ น้ำตาลปี๊บผสมน้ำตาลทรายอีกนิดหนึ่ง น้ำตาลทรายลงไป รสชาติสิออกมาแนวใดเดี๋ยวบ่าวทัศน์จะชิมเบิ่งพี่น้อง พอ ต่อไปคือพระเอกของเราผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแสบหลายคือเก่าครับ นี่ครับนัวคักๆไปเลยพอ ผมสิลน กะสิหยดน้ำปลานิดหนึ่งพี่น้อง อย่ามันจางเนาะ น้ำปลาก็สิเอาหยอดลงจักหน่อยหนึ่งครับ พอ หลังจากปรุงเครื่องแล้วพี่น้อง มาตำใส่กันจักหน่อยครับให้เข้าเครื่องเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวทัศน์สิตักขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้องโอเค สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย น้ำพริกอ่องบ่าวทัศน์ ยอด นี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บ่ได้เซ็ตแค่นี้นะพี่น้องเอ้ยสิพาไปผัดอีกพี่น้องเอาไปผัดน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องมันต้องผัดเนาะครับเนาะ จะออกมาในรูปแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ สีสัน โอเค ไปผัดพร้อมกันพี่น้องผัดแล้วก็สิมารับประทานมาชิมนำกันว่ามันจะออกรสชาติใดไปพี่น้องไปเอา ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมแล้วพี่น้องเตรียมสิมาผัดครับน้ำพริกอ่องครับหลังจากที่ปรุงเครื่องตำเรียบร้อยตำเครื่องตำหยังใส่เรียบร้อยครับกับหมูสด หมูสับเนาะครับเนาะสดๆครับเอามาตำใส่กันครับ เนี่ยครับ กระทะเริ่มร้อนมาทางใส่ลงไปเนาะครับเนาะใส่ลงไปผัดครับพี่น้อง ผัดให้มันสุกครับ โอเค ผัดทางใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ เรามาผัดกันครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องกิน เริ่มสุกแล้วพี่น้องนี่พี่น้องมาเบิ่งไก่พี่น้องเอ้ยเนี่ย เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วน้ำพริกอ่องเฮา พี่น้อง ผัดไป โอเคเดี๋ยวบัดทัดติด ลดแก๊สลงเนาะครับเนาะ มันสุกแล้วก็ลดแก๊สลงสักน้อยนึง โอเคต่อไปนี่ครับ ใส่ลงไปเนาะ ไปทัดติดคลุกเลยครับ คนๆเข้าหากันให้มันทั่วถึงต้นหอมผักชีครับพี่น้อง เนี่ย สีสัน ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาพร้อมหน้าพร้อมตากันกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้องเอ้ย มาแต่สิตักขึ้นเนาะ นี่ครับ ครับผมตอนนี้กันเรียบร้อยครับนี่ครับตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วครับเนาะพร้อมที่จะรับประทานพี่น้องไปกินข้าวกันครับรสชาติ สุดยอดไปชิมด้วยกันครับพี่น้องเอ้ยห่อข้าวห่อหน้ามากินนั่งกินน้ำกันพี่น้องไปโอเคครับไปเลย ครับผมกินข้าวพี่น้องนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกอ่องเฮาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อมาว่าถ้าสิพาชิมมามันสิสุดยอดบ่พี่น้อง ข้าวเจ้าเหมือนเดิมพี่น้องบ่ถัดบ่ถัดข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่ทัดได้ชิมมันก่อนครับ เอาบะเขือก่อนเลยพี่น้องผักมีหลายอย่างพี่น้องบะเขือ นี่ครับหลายอย่างหลายแนวครับถั่วพูก็มีครับ พิเศษด้วยนี่แคบหมูพี่น้องเข้ากันขนาดเอาจังซี่นี่ สุดยอดพี่น้อง รสชาติมันจะออกแบบอมเปรี้ยวหวานๆอมเปรี้ยวเนาะ หวานมัน ที่เรามาผัดกันนะครับเนาะเป็นหมูสับหมูบด มาผัด น้ำพริกอ่อง แล้วก็ไอ้ มะเขือเทศครับมาตำใส่กันกับหมูสับหมูบดแล้วก็พริกเครื่องที่บ่ทัดเฮ็ดไปนั่นแหละครับมาตำแล้วก็เอาเสร็จเรียบร้อยเอามาผัดเนาะครับเนาะเสร็จออกมารูปแบบนี้ครับพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องถั่วพูครับพี่น้อง กินข้าวพี่น้องเอ้ย เนี่ย สุดยอดแต่ไปเรื่อยพี่น้องมา แล้วแต่ขอเนี่ยกินข้าวพี่น้อง ถือว่าข้าวเที่ยงเนาะ วันหยุดก็พักผ่อนของเรา ตื่นมาหากับข้าวกับน้ำกินกับ สู่พี่สู่น้องกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆน้ำกัน แซ่บหมูครับแซ่บๆพี่น้องเข้ากันคือหยังนี่พี่น้อง เผ็ดๆจังหน่อยนึงครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยว จ้า มา ตักหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย นี่ น้ำพริกอ่องครับสูตรบ่ทัดคนอีสานใต้แต่ว่าเฮ็ดเป็นไอ้พริกของทางเหนือนะครับเนาะ ครับพี่น้อง โอเคครับบ่ทันจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากมื้อนี้วันหยุดบ่ทันก็ได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปเฮ็ด กับข้าวกับน้ำให้พี่น้องได้กินนำกันเนาะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยครับเมนูมื้อนี้ก็เป็นน้ำพริกอ่องครับนี่ครับผักหลายอย่างพิเศษแคบหมูครับพี่น้องอย่างไรบ่ทันขอปิดคลิปเพียงนี้เลยครับผม กราบลาพี่ลาน้องแค่นี้แล้วครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ กินข้าวต่อพี่น้องเอ้ยมา